สวัสดีครับ ผมนายสรชัยประภัยพงศ์ วันนี้ ขอโอกาส มา ชี้ทางออกบอกทางบุญ แก่ผู้มีบุญทุกท่านครับว่าสำนักพุทธเกษตรคลองหกปทุมธานีของเรา อาจจะมีการ ทอดกฐินสามัคคี ซึ่งทางสำนักได้กำหนดเอาไว้ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ การทอดกฐินนี้ ก็จะเป็นไปตามสภาพ เพราะว่าสถานการณ์บ้านเมืองทุกท่านคงทราบดีว่า ขณะนี้ การจัดกิจกรรม ก็คงจะต้องเป็นไปตามสภาพ ที่ทางรัฐบาลขอความร่วมมือ เพราะฉะนั้น เราก็ถือโอกาส ต้องทำให้ถูกต้องตามหลักพุทธบัญญัติ เมื่อพระสงฆ์ ในอารามใดอารามหนึ่งจำพรรษา ครบสามเดือนมากตั้งแต่ห้ารูปขึ้นไป ก็สามารถอนุโมทนารับผ้ากฐินได้ สำนักพุทธเกษตรก็เช่นเดียวกันครับ ในวันเสาร์ที่สามตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เราได้กำหนดการทอดกฐิน โดยทุกท่าน สามารถร่วมบุญได้ นะเป็นกฐินออนไลน์ นะครับ มีรายละเอียดดังนี้ที่ผมจะแจ้งให้ท่านทราบนะครับ สำหรับ ผู้มีบุญที่รับเป็นประธานทอดผ้ากฐินพระพระอรหันต์แปดทิศ นะครับ ก็ร่วมบุญ หนึ่งแสนบาท ผู้ที่เป็นประธานทอด ผ้ากฐินพระอรหันต์แปดทิศนี้ ท่านก็เลือกว่าท่านต้องการทิศใดนะร่วมบุญหนึ่งแสนบาท ทางสำนักพุทธเกษตร ก็จะตอบแทนน้ำใจมอบของที่ระลึกให้เป็น กำไลหยกท่านครับกำไลหยกนี้เป็นของเก่าของหลวงพ่อวิชัยเขมิโยที่ท่านเก็บเอาไว้หลายปีแล้ว วันนี้ ทางลูกศิษย์ลูกหาขออนุญาตหลวงพ่อ มอบเป็นที่ระลึกแก่เจ้าภาพ ประธานทอดกฐิน หนึ่งวง ลำดับที่สอง ก็จะมียัน ยันกำลังใจ ลงลายทองนะเป็นสีทองนะบนแผ่น หินอ่อน ให้ท่านหนึ่งแผ่นขนาดประมาณสักใหญ่ กว่าฝ่ามือนิดหนึ่งนะครับ ลำดับที่สาม ท่านยังจะได้รับผ้ายัน มหามงคลเศรษฐีเป็นผ้ายันผืนใหญ่นะมียันหลายรูปแบบ มีทั้งรูปหลวงปู่เสาและหลวงพ่อวิชัยเขมโย ให้ท่านผืนใหญ่พิเศษหนึ่งผืน แล้วก็ ลำดับที่สี่ก็จะมี ท้าวเวสสุวรรณซึ่งเป็นเนื้อผงทำจาก ผงแก้วนางฝางซึ่งเป็นผงที่หายากมากๆแล้วก็เป็นแร่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นแร่ที่ดีทางโชคลาภเสน่ห์เมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ และที่สำคัญที่สุดประธานทอดผ้ากฐินท่านครับที่เห็นนี้คือ เป็นมีดหมอนะมีความยาว สิบนิ้วนะซึ่งเป็นมีดหมอ หลวงพ่อวิชัยเขมโยซึ่ง ด้ามนี่ทำจากชนวนโลหะมีมากมายเดี๋ยวผมจะอธิบายในไลน์ให้ท่านทราบในด้ามนี้ก็ยังมีผงศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศมากมายเกศาหลวงพ่อวิชัยรวมทั้งอัฐิ ของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยวัดสแกอยู่ในด้ามมีดนี้ด้วยนะครับ ต่อไปนะต่อไป ประธานกิตติมศักดิ์ ท่านสามารถร่วมบุญ หนึ่งหมื่น บาท ประธานกิตติมศักดิ์นี้ นะเมื่อร่วมบุญ หนึ่งหมื่น บาทท่านก็จะได้รับของที่ระลึกเป็นกำไลหยกเช่นเดียวกันครับเป็นกำไลหยกเก่าของหลวงพ่อวิชัยเขมิโยหนึ่งวง ยันกำลังใจ ลงลาย ทองนะบนแผ่นหินอ่อนหนึ่งแผ่น แล้วก็ผ้ายัน มหามงคลเศรษฐีหนึ่งผืนแต่เป็นผืน เล็กลงมานะครับขนาดประมาณ เอ ห้า นะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณซึ่งเป็น พระผงกลมๆเป็นผง เนื้อผงแก้วนางฝางซึ่งเป็นผงที่หายากมากครับเดี๋ยวรายละเอียดผมจะแจ้งให้ทราบในไลน์อีกครั้งหนึ่ง และที่สำคัญที่สุดท่านยังได้รับมีดหมอ ซึ่งเป็นมีดหมอของหลวงพ่อวิชัยรุ่นแรก นะครับขนาดห้านิ้ว นะครับพกพาได้สะดวกนะครับนี่คือ ประธานกิตติมศักดิ์ลำดับต่อไปนะครับสำหรับ ผู้ที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพ นี่ครับ ผ้า ผ้าไตรกฐิน ผ้าไตรกฐินนี้ท่านสามารถร่วมบุญได้ หนึ่งพัน บาท ผู้ที่ร่วมบุญ หนึ่งพัน บาทนั้นก็จะได้รับของที่ระลึกเป็นกำไลหยก เช่นเดียวกันครับเป็นกำไลหยกหนึ่งวงเป็นของเก่าของหลวงพ่อวิชัยเขมโย แล้วก็ ล็อกเก็ต นะฮะอันนี้เป็นล็อกเก็ตของ หลวงปู่เสาและหลวงพ่อวิชัยเขมโย มอบให้ท่านหนึ่งองค์ท่านครับผู้ที่เป็นเจ้าภาพผ้าไตรนั้นสามารถ ส่งรายชื่อเจ้าภาพพร้อมนามสกุลและภาพถ่ายถ้าท่านต้องการครับภาพถ่ายบุคคลในครอบครัวแล้วก็ส่งชื่อมาด้วยครับเดี๋ยวคุณอนันต์คุณแอดจะทำการ ปริ้นชื่อปริ้นภาพติดลงในผ้าไตร ในวันถวายสวยงามครับนี่คือตัวอย่างนะครับ ลำดับต่อไปนะครับสำหรับท่านที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพบุญกฐิน หนึ่งกอง ร่วมบุญ ห้าร้อยบาท นะครับท่านจะได้รับ ผ้า ผ้ายัน ผ้ายันมหามงคลเศรษฐี นะฮะหนึ่งผืนก็เป็นผืนผืนเล็กนะครับสวยงาม พร้อมทั้ง ท้าวเวสสุวรรณเนื้อผงแก้วนางฝาง อีกหนึ่งองค์ นะครับ และ ท่าน ที่ทำบุญตามกำลังศรัทธาจะมากหรือน้อยท่านก็สามารถร่วมบุญได้โดยโอนเข้าบัญชีหลวงพ่อวิชัยเขมิโยนะฮะโดยโอนเข้าบัญชี กรุงเทพสาขาบิ๊กซี นะฮะบัญชีเลขที่ เก้าสี่หกศูนย์ สามสี่สองเก้าหกแปด นะครับเดี๋ยวมีรายละเอียดลงให้ในไลน์นะครับ ก็รายได้ทั้งหมดนี้ทางสำนักพุทธเกษตรก็จะนำไปสร้างเป็น บันไดหินอ่อนและก็ ราวระเบียงลูกกรง ทำด้วยหินอ่อนทั้งหมดครับที่วิหารหลวงปู่เสา งบประมาณทั้งหมดต้องใช้ถึง หนึ่งล้านกว่าบาท จึงขอกราบเรียนเชิญเจริญศรัทธา ผู้มีบุญทุกท่านได้มาร่วมบุญกัน นะครับใครที่ได้ร่วมบุญแล้วก็ขอให้ทุกท่านนั้นจง ประสบความสำเร็จ จงสำเร็จจงสำเร็จในสิ่งที่ชอบ ประกอบไปด้วยธรรมเลิศล้ำแต่สิ่งที่ดีขอให้มีอายุวรรณะสุขะพระ ปฏิภาณธนสารสมบัตินะพิพัฒมงคลสมบูรณ์พูนผล นะได้ มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ ด้วยกันทุกท่าน เทอญนะครับ สาธุ